สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เรามารีวิว กวักมรกตเลมอนของเราค่ะ นี่ชำใบ นี่ชำก้าน ชำก้าน ชำได้ประมาณสิบวันแล้วนะคะ เช็คดูค่ะว่าเน่าหรือไม่เน่า วิธีการเช็คก็ดูจากใบค่ะทุกคน ถ้าใบเขาไม่ เอ่อ เหี่ยวไม่ช้ำนะคะ แบบสดๆแบบนี้ก็คือ ติดแน่นอน มีรากแน่นอนนะคะ มีรากแน่นอน ส่วนยอดนี้คือยอดใหม่ ยอดใหม่นะคะ ยอดใหม่ที่กำลังขึ้นมา พามาอัปเดตนะคะ เผื่อเพื่อนคนไหนสนใจก้าน ที่สอง ที่สาม และที่สี่นะคะ เราก็จะตัดขาย ก้านนี้ด้วย ก้านนี้นะคะ เกิดจากการ เฉือนโคนต้น เราก็ได้ยอดใหม่ใหญ่ๆแบบนี้ละค่ะ กวักมรกตด่างเลมอนค่ะ